ถึงเวียดนามลาววันนี้ ไทยรับมือคืนนี้ พายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง หกถึงแปด ธันวาคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันพุธที่ หก ธันวาคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากฝนหลงฤดู แนวประทะอากาศที่จะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง ก่อนอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน และฝนฟ้าคะนองบริเวณภาคใต้ จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ก่อนอื่นแอดมินจะพาไปดูในด้านของพายุมีชองในขณะนี้ ได้เคลื่อนตัวจากบริเวณพื้นที่อ่าวเบงกอล มหาสมุทรอินเดีย เคลื่อนตัวขึ้นฝั่งบริเวณพื้นที่ประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันและหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงตามลำดับ และมีแนวโน้มสลายตัวในช่วงวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อไปนะครับ พายุลูกนี้ไม่ส่งผลกระทบต่อลักษณะอากาศของประเทศไทย ส่วนในด้านของสิ่งที่เราจะให้ความสำคัญของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนในวันนี้ คือบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่นะครับ ที่จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยทางตอนบนรวมถึงทะเลจีนใต้ จะเริ่มแล้วนะครับในวันนี้เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมแล้วในขณะนี้ที่บริเวณพื้นที่ประเทศเวียดนามทางตอนบนและลาวทางตอนบน หลังจากนั้นในคืนนี้นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกาเป็นต้นไป จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามา โดยจะเริ่มจากอีสานทางตอนบน ตั้งแต่บึงกาฬหนองคายสกลนครนครพนม มุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรศรีสะเกษรวมถึงอุบลราชธานี จะเริ่มมีลมกระโชกแรงเข้ามาก่อน ตั้งแต่ สิบแปด นาฬิกาหลังจากนั้นคืนนี้นะครับในด้านของลมกระโชกแรงจะค่อยๆกระจายตัวมาทั่วบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ส่วน เจ็ดถึงแปด ธันวาคม ลมกระโชกแรงจะขยับลงมาบริเวณพื้นที่ตั้งแต่มุกดาหารจนถึงอุบลราชธานีนะครับ มุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญอุบลราชธานีและศรีสะเกษหลังจากนั้น เก้า จนถึง สิบห้า ธันวาคม จะไม่มีลมกระโชกแรงแล้วนะครับรวมถึงบริเวณความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจะถอยกลับประเทศจีนทางตอนใต้และเวียดนามทางตอนบน ทำให้ในช่วงวันที่ เก้าถึงสิบห้า ธันวาคม อากาศจะอุ่นขึ้นในทุกภาคเลยนะครับ ทางภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑล ส่วนในวันนี้ในด้านของมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุม เราจะเห็นได้ว่าจะมีบริเวณเส้นความอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโตปาสคาลแผ่ลงมาปกคลุม ตั้งแต่เย็นนี้ หก ธันวาคมจนถึงเช้าวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นนะครับ ในลักษณะของเส้นที่แผ่ลงมา เส้นที่มีความถี่ แต่ไม่ค่อยลึก และไม่ค่อยต่อเนื่องนะครับ ดังนั้นจึงมีลมกระโชกแรง แค่บริเวณพื้นที่ย่อมๆ และเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นนะครับ ดังนั้นในด้านของการแผ่ลงมาปกคลุม จึงทำให้อุณหภูมิลดลงบ้างนะครับ แต่จะลดลงไม่มาก ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ และในช่วงแรกของการแผ่ลงมาปกคลุม ของบริเวณเส้นขอบอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นนะครับ จะทำให้มีพายุฝนฟ้าคะนอง บริเวณที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง ขอให้ระวังในด้านของลมกระโชกแรงที่จะเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งในวันนี้มวลอากาศเย็นอ่อนกำลังลง และมวลอากาศเย็นจะค่อยๆเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ ตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไป และลุกไล่ความชื้น ให้ปกคลุมจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกที่พัดนำความชื้นเข้ามา บวกกับแนวประทะอากาศจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ ที่พัดเข้ามาปกคลุมบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในคืนนี้นะครับ ดังนั้นในวันนี้จะเริ่มมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามา ซึ่งจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า จะมีพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามาในช่วงบ่ายถึงค่ำและดึกในบางพื้นที่ ฝนร้อยละหกสิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา แพร่ น่าน และสุโขทัย อุณหภูมิต่ำสุด สิบเก้าถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสอง สามห้า องศา บริเวณยอดดอยอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด เก้าถึงสิบห้า องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ลมจะเริ่มกระโชกแรงตั้งแต่บ่ายวันนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ จะเริ่มมีลมกระโชกเข้ามา และจะเริ่มแรงตั้งแต่หลัง สิบแปด นาฬิกานะครับ ทำให้อุณหภูมิลดลงในวันพรุ่งนี้ หนึ่งถึงสอง องศา โดยจะมีฝนเล็กน้อยทางตอนล่างของภาคนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศา และสูงสุด สามสอง สามสี่ องศา บริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีเมฆบางส่วน จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละสี่สิบของพื้นที่ บริเวณจังหวัดสระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสอง สามห้า องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละหกสิบ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จะมีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วน จากลมตะวันออกความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ร้อยละยี่สิบ ของพื้นที่ บริเวณนครนายก ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสอง สามสี่ องศา ลมตะวันออกความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่งปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ตั้งแต่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนร้อยละ สี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรนะครับ นอกจากนั้นแล้วในวันนี้ ในด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา ยังออกประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักพื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ขอให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่อาศัยบริเวณพื้นที่เสี่ยงดังกล่าว ระวังฝนตกหนักในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้นะครับ ซึ่งปริมาณฝนเมื่อวานนี้ บริเวณพื้นที่ภาคเหนือมีฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนและเชียงใหม่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนเล็กน้อย สิบเปอร์เซ็นต์ บริเวณจังหวัดบุรีรัมย์และสุรินทร์ ภาคกลางมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักบางแห่งที่วัดได้สูงสุดนะครับ สิบสามจุดสอง มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี ภาคตะวันออกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนสูงสุดวัดได้ สิบจุดสาม มิลลิเมตร ที่อำเภอเกาะสีชังชลบุรี กรุงเทพมหานครมีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ วัดฝนได้สูงสุด สองจุดสาม มิลลิเมตร ที่ตำบลบางปลา อำเภอบางพลีสมุทรปราการ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตกหนักบางแห่ง ฝนมากสุดวัดได้ สี่สิบเก้าจุดห้า มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองพัทลุง ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลาง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนสูงสุดวัดได้ สิบจุดหก มิลลิเมตร ที่อำเภอเมืองจังหวัดสตูลนะครับ ส่วนอุณหภูมิเมื่อวานนี้จนถึงช่วงเช้าของวันนี้นะครับ ต่ำที่สุดบริเวณยอดดอย อยู่ที่ เก้าจุดหก องศาเซลเซียส ที่บริเวณยอดดอยอินทนนท์ อำเภอจอมทองเชียงใหม่ ส่วนยอดภูต่ำสุดอยู่ที่ สิบสาม องศา ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง อำเภอภูเรือจังหวัดเลย ส่วนต่ำสุดที่ผืนราบอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดสี่ องศา ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ